ป่าฝนอเมริกาใต้ ที่นี่คือแม่น้ำเอสเซกิโบในกายอานา ดินแดนที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ สัตว์เลื้อยคลานและนกจะออกมาเฉิดฉาย ตัวสมเสร็จ งูอนาคอนดา จระเข้เคแมน และนกอินทรีฮาร์ปี ผมเรเนอร์เบโกมัส และนี่คือยังแซนดี้ เราท่องเที่ยวอยู่ในป่าฝนเป็นเวลากว่า 10 ปี ค้นหาและถ่ายทำสัตว์ Big Four แห่งอเมริกาใต้ งูอนาคอนดา น้ำหนัก 200 กิโลกรัมที่ว่ายน้ำได้และยาวถึง 9 เมตร แต่มันไม่ใช่นักล่าที่มีชีวิต ผู้ตัวใหญ่และรวดเร็วบนดินแดนนี้ เจ้าของตำแหน่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว มันคือจระเข้เคแมนดำ เราเชื่อว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งยอดนักล่าหมายเลขหนึ่งของป่าฝนต้องใช้มากกว่าความรุนแรง เราคิดว่ามันมีสมอง อยู่เบื้องหลังฟันเหล่านี้ สติปัญญาอยู่เบื้องหลังดวงตานี้ และเราจะมาหาคำตอบนี้กัน